พาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง มื้อนี้สิสิแกงเผ็ด แกงเผ็ด ไก่ยอดมะพร้าวพี่น้อง อันนี้ก็กวนกะทิกับพริกแกงใส่กันซะก่อน ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรก พริกแกง ให้พริกแกงมันแตกจักหน่อยกับไอ้กะทิ แกงเผ็ดแกงเผ็ด ยอดมะพร้าวเฮา เราก็ไก่ที่หั่นไว้แล้ว ไก่ที่หั่นไว้แล้วตอนนี้เอาลงเลยจ้ะ เอาไก่ลงหม้อเลยพริกแกงมันเริ่มได้ที่แล้ว กับกะทิ เครื่องปรุงกะ ใส่เกลือ ใส่เกลือพี่น้องเกลือน้ำปลา ก็แล้วแต่ นอกนั้นแล้วแต่ก็เฮาสิเสริม เฮาสิเสริมแล้วแต่รสชาติไผชอบไผมันเนาะ ไผชอบแบบใดก็ใส่ใส่เข้าไป ไก่กับบักพร้าวแล้วเดี๋ยวเอาพร้าวยอดบักพร้าวลงไป พร้อมเลย ทำง่ายๆพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดออกหวานชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนิดๆเพราะว่าไอ้แกงแกงเผ็ดนี่สิ มันสิออกหวานนิดนึงล่ะ เผ็ดหวาน ใส่เข้าไปเลย รสชาติเป็นไง รสสีสันพี่น้อง แกงเผ็ดไก่ยอดมะพร้าว แล้วก็ล่อล่อให้ยอดให้ยอดมะพร้าวมัน สุกซะก่อน ส่ำนี้แหละพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุดท้ายพี่น้องตอนมันสุกแล้ว